ที่ของเราป้ายสตาร์ทขึ้นแล้วนะครับป้ายสตาร์ทขึ้นแล้ว มาอันดับหนึ่งนั้นนุกน้ำมันดำครับสี่สิบสี่เกษมช่างวุฒิพระรามสี่ และเบอร์สิบสามเจนิทัศน์กาญจนบุรีเบอร์เก้าครับปุ๋ยเซอร์วิสรวมช่างเชียงกงและสี่สิบเลวัตไปแล้วครับออกแล้ว เสียงกระหึ่มเลยครับเสียงกระหึ่มเลย ไปแล้วครับโอ้โห ทางตรงนี้ใส่กันอย่างเต็มที่ทีเดียวไม่มีใครยอมใครกันละมีปิดในกันด้วยบางคนแรงมากออกนอกครับ นี่เราถ่ายทอดทางพายอย่างเราโอ้โหสะบัดครับเข้าป่าไปแล้วครับ เข้าป่าไปหนึ่งคันแล้วโอ้โห สนามไม่แข่งครับไปเก็บช้างหรือเปล่าครับ เข้าป่าไปแล้วครับไม่น่าเชื่อครับ โอ้โหเข้าป่าไปเลย มาสะบัดเล็กน้อยนิดเดียวเท่านั้นเองทำให้รถเสียจังหวะเข้าป่าไปเลย โอ้โห แต่ไม่เป็นไรในแท็กครับในสนามยังทำการแข่งขันกันอยู่ครับ มาถึงทางตรงเพื่อจะเข้าโค้งครับ โอ้โหหมุนอีกแล้วครับหมุนอีกแล้ว โอ้อย่างนี้แล้วครับมีโอกาสครับ มีโอกาสหลังๆขึ้นไปครับหลังจากที่อยู่อันดับสองแล้วกำลังจะไล่มาตรงอยู่หน้าผมพอดีเลย โอ้โหหมุนครับท่านผู้ชมครับหมุน ยังแก้ปัญหายังออกแท็กไม่ได้ครับ เจ็ดรอบสนามไม่แน่ครับเจ็ดรอบสนามนี่ไม่แน่ เอาแล้วเอาแล้วเขียวมาแล้ว โอ้ ไม่น่าเชื่อครับ อืมครับความสนุกสนานรอบแรกเท่านั้นเอง แต่ละคนนี่ สี่สี่ครับคงจะนำมาครับ สี่สิบสี่ เกษมวุฒิพระรามสี่ครับ นี่กระบะดีเซลขนาดนี้ครับโอ้โหเอาไม่อยู่ครับแรงมันแรงมากจริงๆรถนี่หมุนไปสองคันทีเดียวท่านผู้ชมครับเข้าป่าไปหนึ่งคันแล้วก็หมุนคาโค้งไปอีกหนึ่งคันทำให้ยังทำการแข่งขันไม่ได้ครับทำการแข่งขันไม่ได้ ยังรออยู่นะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อครับ นักแข่งแต่ละคนนี่ต้องใช้ ทัศนวิสัยด้วยนะครับสำหรับทางเรานั้นไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ คงจะเป็นสี่สิบสี่นะครับที่นำมานะครับ เกษมช่างวุฒิพระรามสี่ครับ โอ้โหมาไกลทีเดียวครับนำไกลทีเดียวตามด้วยคงจะเป็นสิบสามครับเจนิทัศน์จากกาญจนบุรีครับ บทบางคันก็ไปไม่ไหวครับไปไม่ไหวครับ ยี่สิบเก้าเริ่มอืดแล้วครับยี่สิบเก้าเริ่มอืดแล้ว ณัฐพงษ์รุ่งเรืองครับ เนี่ยรถยังหมุนอยู่เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ อ่า เนี่ย สิบสามมาแล้วนะครับเจนิทัศน์จากกาญจนบุรีครับนี่ครับคันสีเขียวๆครับท่านผู้ชมครับคันนี้ตั้งแต่รอบที่สองแล้วนะครับไม่ไปไม่รอดครับหมุนครับจอดอยู่กับที่เลยทีเดียวขยับไม่ได้ครับรอบแรกครับวันนี้เราทำการแข่งขันเจ็ดรอบสนามครับนี่ครับอันนี้เป็นรายการของ เนินหินออโต้ครอสนะครับ ซุปเปอร์สปอร์ตเรามากันที่พนัสนิคมชลบุรีครับ ยี่สิบเก้าถ้าจะไปไม่ไหวครับควันไหลแล้วครับไม่ใช่ฝุ่นครับควันไหลครับยี่สิบเก้านี่ถ้าจะไม่รอดแล้วนะครับสำหรับณัฐพงษ์รุ่งเรือง คงจะเป็นหกสิบเก้าขึ้นมาครับ ป้ายบอกรอบขึ้นแล้วนะครับยังเหลืออีกหนึ่งรอบสนามสำหรับการแข่งขัน สี่ศูนย์ ครับท่านเห็นอยู่นี้คือเรวัตครับ สนุกสนานกันหรือเปล่าถ้าสนุกสนานนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เวลาตอนออกตัวเราปล่อยโดรนขึ้นไปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอย่างเต็มที่ว่าโค้งแรกใครจะสปีดตัวกันขึ้นไปครับโอ้โหยี่สิบเก้านี่ไม่ยอมสำหรับควันไหลเลยยังไม่ยอมครับยังไม่ยอม โอ้ยอัดควันเต็มพิกัดทีเดียวครับไม่มีปัญหาครับการแข่งขันนั้นสนุกสนานครับถึงจะมีควันไหลขึ้นมาพังเป็นพังครับ ยางแตกก็ขี่ครับ ถึงจะแบบเอาไปไม่รอดนี่เราก็ต้องสู้ให้อย่างเต็มที่ให้มันน็อกกันไปข้างเลยทีเดียว ควันไม่ใช่ควันธรรมดาด้วยไม่ใช่ไดไดไอด้วย มันเป็นควันน้ำมันเครื่องมันทำให้เหม็นไปทั่วสนามทีเดียวครับ ธรรมดาแล้วเราจะมีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับพอดีนักแข่งนั้นไปแข่งกันหลายที่ด้วยกันเอาแล้วมีพังแล้วใครพังไปอีกเสียงวุดวัดวุดวัดเอาข้างในควันท่วมแล้ว เข้าแล้ว คงจะเข้าแล้วนะครับคงจะเป็นเบอร์สี่สิบสี่ครับเกษมช่างวุฒิพระรามสี่ เดี๋ยวมาฟังผลกันนะครับนักแข่งกำลังทยอยกันเข้ามานะครับ โอ้ต่างคนต่างเชียร์กันมากมายทีเดียว เดี๋ยวเรามาฟังผลกันนะครับสักครู่เดียวนะครับรถยังเข้าไม่หมด
มันหมุนแล้วแม่งเติมแม่งครึ่งรุ่น
อ๋อไม่ใช่เขาออกนำตะปุยมาถ้าตะปุยอ่ะเขาออกเขาออกนอกแล้วเขาตัดใน พี่นุ๊กอยู่ในเขาก็เลยมานอก